สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับโดคุงอีกครั้งนะวันนี้ก็จะพาไปศาลเจ้าอิเสะนะครับจังหวัดมิเอะนะครับใกล้ๆบ้านเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนงานวัดที่ที่ประเทศไทยนะครับ แต่ว่าก็อันนี้เป็นงานวัดของญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีร้าน มากมายประมาณเกือบ สองสามร้อยร้านนะครับผมพื้นที่นี่เดินไกลมากครับจะมีของสูงช้ำช้ำรวยอะไรที่ ของญี่ปุ่นนะครับ เยอะมาก อากาศก็ร้อนนะครับก็ เลือกไม่หมดนะครับถ้ามีตังแสนหนึ่งก็เอาหมดภายในวันเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกกระโปรงกระเป๋าอะไรงาน handmade งาน งานฝีมือครับเราก็เดินไปเรื่อยอากาศก็ร้อนๆนะครับ ผู้คนก็หนาแน่นครับวันนี้ก็จะเป็น เป็นการตีกลองนะ มันมากครับวันนี้แข็งแรงและดุดันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้าน กระเบื้องครับร้านแก้วร้านกระเบื้องอะไรที่มันทำจาก เอ่อเซรามิกนะครับ น่าจะแพงครับหิวแล้วน้องเราเราก็แวะกินของกันอันนี้ก็จะเป็นร้านหยกนะครับ ร้านหยก ของญี่ปุ่นนะครับ สวยมากครับร้านนี้ก็ มีเรื่องให้ชมนะ ศาลเจ้าอิเสะก็จะเป็นศาลเจ้าที่ติดกับแม่น้ำนะครับอากาศก็ร่มรื่นดีนะครับ นี่มีคนเล่นน้ำด้วยนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆอากาศดีมากๆครับ นี่ครับเดินไปเรื่อยของเยอะมากจริงครับพวกผมก็ไม่รู้จะซื้ออะไรดีครับ นี่โชว์พงวิ่งดอกครับ นี่ นี่ดูบรรยากาศรอบๆแล้วก็เดินไปเรื่อยเหนื่อย แวะบ้างพักบ้างเจอร้านที่สนใจนะก็เข้านะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นร้านแบบ ไดโซนะครับขายของทุกอย่างในร้านนะครับ หยิบหยิบจับมันนะครับยังไม่ซื้อครับไม่มีตังค์ครับ นี่ก็ถึงสะพานที่จะข้ามไปศาลเจ้าอิเสะเนี่ยนะครับผม อากาศตอนนั้นน่าจะสี่สิบองศานะครับร้อนมากๆครับ แต่ผมไม่งงอยู่ทำไมวันนี้ผุนขาวได้ไงครับ อากาศร้อนกว่าเมืองไทยนะครับ เอ๊ะก็ขันใกล้ถึงเวลากลับแล้วเราก็แวะ ร้านไอศครีมเราหิวนะครับ ไอติมไอติมครับน่าทานมากครับ ชื่นใจครับชื่นใจ ตอนกลับก็นั่งรถบัสกลับนะครับแต่ก็ต่อไปต่อที่ด้วยรถ รถไฟนะครับผม ขึ้นครั้งที่สองนะครับแต่ภายในวันเดียวนะครับ นี่ครับก็หยอดเหรียญเข้าไปแล้วก็ผ่าน ขอบคุณนะครับที่รับชมมาจนจบนะครับ